ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเข้ามาทำอะไรดี
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตร Razer Gold เพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richman Shop เลยนะครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้คือแบบว่าก็ก็อยากเล่นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นก่อนอื่นเราจะเข้ามาทำอะไรดีก็คืออันดับแรกเลยครับ free daily ครับ ก็คือ reward รายวันก็เข้ามารับอันนี้เนาะ เข้ามารับอันนี้เสร็จ แล้วก็ดูว่าอ่ะอย่างเราอ่ะมีฮิวเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูกันนะว่าเรามีฮิวเหลือเท่าไหร่ เก้าสิบ อ่ะไม่มี มันไม่มีเวลาฟาร์มอยู่แล้ว แล้วเราก็มา Elder Rift ครับ มาเอาไอ้ชิคเคสฟรีนะครับ กลับไปลงไอ้นี่ ลงอันนี้ไอ้ตู้ที่ผมเคยบอกนะครับ อย่างน้อยมันก็drop กุญแจแล้วก็ได้เปิดกล่องเพื่อเอาไอเทมใส่อันนี้ฟรีนะครับ อ่า ไอเป็นที่เป็นอันนี้ เราก็จะได้ไอเทมอันนี้ฟรีครับ เอาไว้อัปเกรดไอพวกนี้เนาะ แล้วก็สุ่มเปิดกล่อง เนี่ยผมเหลือจากกล่องเนี่ยยังไม่ได้เลยจนตอนเนี้ย <laughs> ผมลงทุกวันนะ แล้วก็ลงอันนี้ใช่ไหม ลงอันนี้เสร็จ ถ้าใครมีฮิวเหลือเยอะๆนะครับ หรือจากการทำไว้ลงนู่นลงนี่ไว้อะครับ เราก็มาซื้อฮิวที่นี่ได้ มาซื้อของที่นี่ อ่า มาซื้อพวกแบบพวกอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย daily รายวันอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยรายรายอะไรเงี้ยเนาะ โอเค จากนั้นเราก็ถ้ามาในจังหวะที่ลง พี วี พี เรามีโอกาสเล่นชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็แวะลง พี วี พี ไปทั้งสองแบบเลยเนาะ มันก็จะได้รางวัล แต่ถ้าจังหวะที่ไม่ได้ลง พี วี พี ผมแนะนำก็ให้ลง Elder Rift Elder Rift สักสามตา ตาละประมาณ สามถึงห้า นาทีเองมั้ง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลง Elder Rift แล้วกันเนาะ ลง Elder Rift เพื่ออะไร เพื่ออันนี้ครับ จริงๆมันจบไวแล้วก็เพลินๆอ่ะ มันแก้เบื่อได้ แล้วก็ลงเพื่อ first kill of the day ครับ เพื่อให้เราได้ฮิวโอเค เดี๋ยวเราไปลงกัน แล้วก็เพื่อเอาไอ้นี่ด้วย เศษเกลือนะครับ จริงๆควรจะลงให้ทั้งหมดทั้งมวลนะเนาะ เพราะว่าเรามันเป็นสายฟรีเนี่ยง่ายๆเลยมีอยู่ สองสาม อย่างสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอยากเล่นแก้เบื่อคนเดียวเล่นชิวๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะทำเงี้ยเป็น daily รายวันแบบ loop ไปวันๆก็จะอยู่แค่เนี้ยครับ ก็จะไม่ได้ร่วมกิจกรรม war หรืออะไรแล้ว เพราะว่าก็แอบหนีไปเล่นเกมอื่นนะฮะ เนี่ยครับได้เนี่ยคิวฆ่าตัวแรกนะเราก็จะได้ของมาเดี๋ยวแวะมาลงนี่ก็ได้ทั้งเวลได้ทั้งอะไรเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เล่นมันก็จะอ่า อี เอ็กซ์ พี คูณไวอยู่แล้วแหละอ่านี่เราก็ได้ไอ้เมื่อกี้มา แล้วก็มาลุยต่อ พอเราฟาร์มนี้เสร็จ หรือเราจะไปผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งคือไปเก็บลูกแก้วนะ เก็บลูกแก้วคือมันกินเวลาแน่นอนแหละ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้เลย แต่ถ้าคนมีเวลาเล่นแบบสิบนาทีสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงเงี้ยแบบช่วงพักกินข้าวจากการทำงานหรือแบบ ก่อนนอนนะเก็บนู่นเก็บนี่สักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำลง Elden Rift สักสามรอบแล้วก็ลงตู้กุญแจนั่นเนาะ มันไม่ได้กินเวลาอะไรมากมายครับเพื่อเก็บอะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าเราเล่นชิวๆอยู่แล้วเราเรารู้สึกว่าถ้าเราฝืนเล่น active ไปเราไม่ได้เติมแข่งมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตันไวอ่ะโหจะว่าไงเล่นไปแบบมันกินเวลาตัวเองไปเปล่าๆนะสำหรับผมมันดูดเวลาชีวิตไปนิดนึงอะ <laughs> ดูดเวลาชีวิตไปไม่นิดนะเยอะมากๆด้วยไม่เหมือนพวก Path of Exile หรือว่า Diablo สามนะครับที่เล่นแล้วแบบว่าเออมันมีจุดตันมันมีจุดจุดแบบจบ season อ่ะอันนี้มันคือแบบมันไล่ไปเรื่อยๆยาวๆเลยนี่ก็เป็น daily หนึ่งวันสำหรับคนขี้เกียจแล้วก็ สั้นๆเลยนะครับว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะครับหรือใครถ้าอยากจะเก็บให้ครบจริงๆผมก็ไม่มีคลิปแบบว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้างแบบเต็มๆเวอร์ชัน full นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเวอร์ชันย่ออะไรนะเวอร์ชันแบบว่าช่วงท้ายแล้วแบบว่าเราท้อแท้กับมันแล้วเราไม่รู้ว่าจะเล่นมันไปทำไมแต่ว่าเราเสียดาย <laughs> เราเสียดายตังค์ที่เติมไปหรือว่าอาจจะอยากเล่นเพื่อชิลๆแก้เบื่ออันนี้ก็เป็นเกมที่เอาไว้แก้เบื่อแล้วแหละสำหรับผมตอนนี้แต่ก็ยังแวะเวียนมาเล่นเรื่อยๆนะครับมีเทคนิคหรือมีอัปเดตอะไรใหม่ๆมาผมก็จะตามเก็บนะ เดี๋ยวผมรอ Battle Pass หน้าดีกว่า Battle Pass นี้มันไม่สวยผมเลยไม่ได้เติมเลยครับผมว่าอาจจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรกับใครแล้วแล้วก็มาเก็บอะไรอย่างนี้นะครับชิวๆคนเดียวแก้เบื่อครับเกมนี้ถามเล่นคนเดียวไหมเล่นคนเดียวได้ครับเล่นแค่นี้ครับ <laughs> ลง Elden Rift เหงาเหงาถ้าใครจะไปฟาร์มเซตหาของก็ได้ข้อเสียคือแบบว่าอาจจะหาตี้ยากนิดนึงมันมีตี้กิจกรรมอะ แม่งผมไปรอตี้ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มีคนโหโคตรแย่อันนี้เป็นจุดบอดนะอยากให้เขาเอาส่วนของ อ่าปาร์ตี้สี่คนออกอ่ะคือถ้าสี่คนแล้วได้โบนัสพิเศษอะโอเคแต่ถ้าอันเนี้ยมันบังคับสี่คนไงลงคนเดียวไม่ได้ไงพวกหลัง Hell สอง Hell สามอะไรเงี้ย Hell หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วคนที่แบบว่าเขาเริ่มใหม่ในเซิร์ฟเนี้ยแล้วแบบจะเล่นคนเดียวอ่ะมันก็มันก็ไม่มีทางไปรอดอยู่แล้วแหละเกมนี้มันต้องมีเพื่อนสักสี่คนอ่ะผมว่าและนี่ก็เป็นการ daily ของเรานะครับผมอ่ะแล้วมีอะไรอีก ถ้าจะให้ทำ codex ก็คงไม่มันเสียเวลาไปเบสอ่า ไอ้นั่นก็คงไม่เสียเวลาเหมือนกัน ไอ้พวก quest อะไรนะ quest bounty อะไรเงี้ยเรามาเก็บอะไรอย่างงี้ดีกว่าครับก็แก้เบื่อเนี่ยผมลงแค่สี่ไม่กี่นาทีเองก็จบคลิปแล้วเนี่ยตั้งแต่พูดมาก็รวมๆประมาณหกนาทีนะครับลงสักสามรอบอะเพื่อเอากุญแจอะไรเงี้ยว่าสิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้เล่นวันวันหนึ่งเล่นแค่นี้ก็ก็ชิวๆเพลินๆครับค่อยๆไต่ระดับไปอันนี้มันก็เก็บของมันหรือว่าจะเล่นให้มันได้ อันเนี้ย bounty เนี่ยแม่งต้องไปเสียเวลาทำอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ